ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้
ซีนไม่ใหญ่แต่ได้ใจลึกซึ้งกินใจมาก ชาชมมิสแกรนด์เชียงราย คุณพ่อเดินมาส่งเข้ากองโดยไร้ Pd และพี่เลี้ยง เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมาก ธรรมดาแต่แสนพิเศษอย่างแท้จริง ทำเอาคนดูบอก จูงลูกส่งตั้งแต่อนุบาลถึงกองประกวดคุณพ่อน่ารักจัง เป็นการปิดจบการเข้ากองมิสแกรนด์สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างสวยงามหลังจากบรรดาสาวงามมิสแกรนด์จังหวัดต่างๆพร้อมใจใส่เต็มไม่ยั้ง มีรถขนรถมีควายก็นั่งควายมาเข้ากองบอกเลยว่าโคตรจะจึ้ง โดยเฉพาะน้องเชอรินมิสแกรนด์นครพนม ที่เปิดตัวมาอย่างอลังการก่อรถพ่วงพร้อมป้ายแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม ทำเอาคนดูนึกว่าละครช่องเจ็ดมาถ่ายทำกันเลยทีเดียว บางคนที่เป็นแฟนคลับก็บอกว่าละครเรื่องสุดท้ายของแตงโมที่ช่องเจ็ดเรื่องนักสู้มหากาฬ แตงโมก็ลุคนี้เลย ก็เรียกได้ว่านครพนมเขามาเหนือนะ เพราะงานนี้ก็คว้ารางวัลไปครองเลยสิคะ ด้านมิสแกรนด์ปทุมธานี ถ้าเธอเปิดตัวมาด้วยยก ฉันจะเปิดตัวมาด้วยโหน ยืนบนรถเข็นสวยๆมาเลย เสิร์ฟใหญ่มากจนบอกได้ว่าโหมกูยอมแล้วโหมก็ไม่เกินจริงจ้า ยิ่งเห็นก็ยิ่งบอกเลยว่าแกรนด์ปีนี้ไม่มีใครยอมใครแต่ละคนคือเล่นใหญ่มาก และที่น่าจับตาที่สุดก็คงจะเป็นแพรวามิสแกรนด์กาฬสินธุ์ที่เธอมากับชุดผ้าไหมนั่งเกวียน ก็สง่างามอย่างไทยแท้แบบสุดๆ
มีเพชร ลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อ
และขบวนนี้ก็ได้รางวัลหนึ่งในหกไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขณะที่กชเบลมิสแกรนด์ภูเก็ตผู้ขึ้นชื่อว่ามีแฟนคลับเป็นอันดับหนึ่งก็จัดเต็มไม่แพ้ใครเลย เปิดตัวมากับชุดเคบายามรดกโลกอันดับที่สามก่อนจะเปลี่ยนอีกสามชุด ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆว่าเธอสวยได้แบบ the best มาก แถมแฟนๆก็มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามด้านเกสมิสแกรนด์สระบุรีที่เรียกว่าตัวเต็งของแกน เธอก็เสิร์ฟก่อนใครเปิดตัวมาเป็นคนแรกก็จึ้งใจเวอร์กับธีมแอเรียลสวยอลังการสดใสเข้ากับเกสมากเลยล่ะค่ะ
มิสแกรนด์สระบุรี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงจะเป็นอาร์มชุติมามิสแกรนด์แพร่ที่ขนรถแห่มาพร้อมเสียงร้องอันไพเราะของเธอ แถมเซอร์ไพรส์สุดๆก็ต้องมีแบมไพลินมาส่งด้วยนี่แหละทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์เห็นสายตาแบมแล้วก็อดสงสารเธอไม่ได้ ถ้าวันนั้นเธอไม่เลือกทางผิด วันนี้คงเป็นแบมนี่แหละที่มาอยู่ตรงนี้ และงานนี้ก็ขอปิดท้ายไปกับเชอเอมมิสแกรนด์ขอนแก่นที่สวยสับแบบแพงมาก เต็มสิบไม่หักเลย แถมยังให้เพิ่มอีกต่างหากลุคเข้ากองว่าสุดแล้วลุครับสายสะพายก็ยิ่งกว่า จนบอกได้ว่าหนึ่งในตัวเต็งของมิสแกรนด์มีเธอคนนี้อยู่ด้วยแน่นอนค่ะ ยิ่งได้เห็นก็ยิ่งต้องบอกเลยว่าสีสันและฟอร์มใหญ่นาทีนี้ต้องยกให้แกรนด์เป็นที่หนึ่งแล้วจริงๆ เพราะสาวๆแต่ละคนเขา create กันมาก สวยสร้างสรรค์ไม่แพ้ใครเลย กวาดคะแนนเสิร์ฟจากแฟนๆไปแบบเต็มเหนียว งานนี้คนที่คิดหนักก็คงจะเป็นกรรมการและบอสณวัฒน์นี่แหละ จนบอกได้เลยว่าแฟนๆนางงามเขารอรอบ final วันที่ ยี่สิบเก้า มีนานี้ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ